นี่ ตอนนี้เราจะไปปั่นเรือเป็ดกันค่ะ
ให้ลือให้มันหันมองลือดิ ตอนนี้เราจะไปปั่นเรือครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นพ่อวะ
อ้าว ก็พ่อรักทำไม
มันร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะคะ
โอ้ บรรยากาศดีมาก
ใช่
เฮ้ยตรงนี้ดีกว่า
บรรยากาศเราค่ะ
เดี๋ยวพึ่ง
นี่คือเรือที่เราจะปั่นนะคะ พ่อจะไม่ทิ้งหนูใช่ไหม
ก็อยู่บนเรือด้วยกัน จับดีๆ มาตรงนี้ละ ฮึบ
ละ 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 หนูนั่งริมนู้น โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ทำการ มูยะ
โอ๊ย พ่อ โอ๊ย
โอ้ เจอแล้ว
ไป
เก็บของขึ้นเลย เฮ้ยหรือช้า
เอาบังคับทิศทาง
เดี๋ยวพ่อ
ไม่หนูอยากบังคับ อะไรก่อนนะ
เวก ไม่ได้ไปไหนกันหรอก
เราจะกลับมาได้ใช่ไหม ถอยหลัง
อย่างนี้ดินะ
ไม่ได้ไปไหนกันสัก
เออ
นี่พ่อ หนูอยาก บังคับเรือ
อืม ไปนู่น
ไปข้างหน้าคือไปขวาใช่ไหม
ข้างหน้าคือขวาข้างหลังซ้าย เดี๋ยวชน ไหนๆก็ เอาไว้
แล้วก็เลี้ยวอะ
เฮ้ยมันจะชน
อ้าวพ่อเป็นคนปั่นหนูเป็นคนบังคับ
ช่วยกัน แม่แม่ คุณแม่ อะไรวะ
อ้าวพ่อบังคับ เดี๋ยวหนูถ่ายวิวก่อน พ่อปั่นเร็วๆ โอ้ยพ่อช้า
เฮ้ยใส่แว่นไม่ได้วะ
ว้าว
ไปหลัง
พ่อดูหลังด้วย
ปัดหน้า
เฮ้ย
ไปหลัง
ไปหลัง ถอยอีกนิด
ไปหน้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หนูอยากบังคับอ่ะ
ดึงไว้กัน
พ่อบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพ่อบอก
เฮ้ยตรงดิ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพ่อบอกหนูนะ
เอาไว้ตรงกลาง ปรับมาก่อนนิดนึง
มันยังไม่กลางเลยนะ
กลาง
กลาง
ลงไปดึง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 
ดึง
อยู่บ้านมันก็ดีๆอยู่แล้ว
โอ้โห
เอาตรงไว้ หรือต้องปัดไปเรื่อยดิ นะถ้ามันเลี้ยวมากไปหรือก็ดันมาข้างหน้าหน่อย ค่อยๆดันดันนิดหน่อย พอโค้งดึง ถอยมาดิ
เราเป็นผู้บังคับความเรือนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปขึ้นตรงสะพานนู้นดีกว่า เฮ้ยหรือว่าจะขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เลยเหรอ
นี่ตรงนี้ แล้วตรงนู้นดีกว่า
ไปไหนอะ
นู่น
ซ้าย
มันมีทางขึ้นอยู่อ่ะ
มีปลาไหมเนี่ย กล้ามขาจะขึ้นแล้วนะคะ
เฮ้ยหรือไปดีดี
พ่อปล่อยชิวๆไว้ก่อน ไปกันต่อ
นอนอยู่บ้านดีๆอยู่แล้วนี่ดีกว่า
เลี้ยวซ้าย
หนูจะขึ้นก่อนเหรอ หืม
ค่ะ มาพ่อขึ้นก่อนดีกว่า
เอามากลับรถกลับมา
กลับมา หนูเก่ง
ไม่เห็นเข้าเลยไม่เห็นเข้าท่าเลย เดี๋ยว เพิ่งให้เรา ไหนพ่อดิ ไป อะไร กลับแล้วเหนื่อยแล้วจะขึ้นฝั่งแล้ว
เครื่องร้อนแล้วนะคะ อ้าว อะไรเนี่ย เข้าท่าเข้าท่า ไปนู่นไปนู่น พ่อ
อย่าเพิ่ง
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย แต่วิวสวยนะคะแต่ว่า อากาศก็ร้อนนะเนี่ย พ่อ เลี้ยวทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้น อะไรให้พ่อขึ้นก่อน
อะไรที่ขึ้นก่อน
แล้วก็ค่อยเลี้ยวพ่อ
อย่าเพิ่งกลับได้ไหม อย่าเพิ่งนะ ไปแล้วข้าง
เย้
ถือแก้ว มันขวางตรงแก้วเหล้าอ้วนนี่แหละ
มาพ่อเดี๋ยวหนูจับเชือกให้
มันลึกนะ นอนอยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว เก็บตังค์ยัง เอาเหล้ามาแก้วมายัง
เฮ้ย
แม่มาแล้วครับ